ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว 100 Fantasy Football นะครับ วันนี้เราก็มาสนุกกันที่สน็อปนะฮะรัชดาซอย 4 วันนี้ก็เป็นทีมที่ชนะมาเป็นแค่หนึ่งในทีมที่ชนะนะฮะของมินิลีกซึ่งจริงๆแล้วก็มีหลายทีม แล้วก็จะมาสนุกกันอีกเร็วๆนี้แน่ๆนะฮะกับเพื่อนๆทุกคนก็เลย อยากจะชวนทุกๆคนนะฮะว่าก็เข้ามาเล่นมาอัปเดตนักเตะมาสนุกสนานกันอยู่ในเว็บเราอะนะฮะ คุณก็อาจจะเป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะที่สามารถที่จะได้รางวัลนี้ แล้วนอกจากรางวัลมินิลีกเนี่ยเรายังมีอีกหลายรางวัลไม่ว่าจะเป็น PlayStation หรือว่า PSP ผมอีกแล้วก็รางวัลใหญ่ที่จะไปอังกฤษก็อยากให้ทุกคนนะฮะเข้ามาร่วมอัปเดตเกมของตัวเองแล้วก็ทำคะแนนให้ได้เยอะๆ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่อังกฤษครับ
สวัสดีครับ ผมเบิร์ตนะครับ เล่น Hundred ก็สนุกนะครับเราเข้ามาโดยมีกิจกรรมของ Hundred เนี่ยต้องขอบคุณ Hundred ก่อนนะครับ ว่ามีกิจกรรมดีๆให้เราเล่นนะครับ โดยเล่นกีฬาโดยไม่ต้องมีการพนันนะครับ ก็ฝากเยาวชนไว้ด้วยนะครับ ในสิ่งนี้
สวัสดีครับ ผมเน่งนะครับเป็น ที่รู้จักเกม Hundred Cycle เนี่ยก็ได้มาจากทาง พี่ที่ทำงานเขามาชวนเล่นชวนเข้ากลุ่ม ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรว่าคิดเล่นแบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไป แต่เผอิญอาทิตย์แรกคะแนนออกมาแบบดันโอเคครับใช้ได้ติด อันดับ 60 กว่า ก็คิดว่าน่าจะมีลุ้นสำหรับการมินิลีกเข้าร่วมมินิลีก พอสัปดาห์ที่2คะแนนยังติดอยู่ก็โอเคครับ พอสัปดาห์สุดท้ายเอาละมีลุ้นผมก็รางวัลเลยยังพอมีลุ้นก็เลย ได้ขึ้นมานี่ก็แบบโอ้โหรู้สึกภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งได้มาแบบ ร่วมเกมที่แบบ รางวัลดีๆอย่างนี้ทุกอย่างถือว่าโอเคครับ happy ครับก็ขอบคุณ Hundred Cycle เป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ
Bendición, la ganarás. Go, go, go.